วันนี้เรามาเขาเขียวซูนะคะ มีสัตว์มากมายเลยค่ะ มีช้างว่ายน้ำด้วย แล้วก็มีเสือชื่อเลม ชื่อองุ่นกับ
เมลอนป่ะคะ
เมลอนด้วยค่ะ
มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีแรดด้วยค่ะ
มีแรดมีอะไรอีกคะ
เจ้าตัวอะไรที่
มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
และก็มี
ตัวอะไรที่ตัวใหญ่ที่สุดคะ
สูงที่สุด คอยาวๆ ลิ้นยาว
ก็มีตัวยีราฟด้วยค่ะ
นี่ตัวอะไรคะอยู่ข้างข้างทางค่ะ โอ้ยมันขวางรถพ่อค่ะงออีงอลิงเยอะ
แล้วก็มีลิงป่าด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนกกระจอกเทศ
ๆ มีฟลามิงโก้ด้วยไหมคะ
มีสิคะ มีฟลามิงโก้ด้วย
มีอะไรอีกคะ
มีจระเข้
แมวน้ำมีไหม
มีฮิปโปแคระแล้วก็มีแมวน้ำมีแมวน้ำด้วย
เสือป่าลงไปดูแล้วกัน
พ่อพาไปดูหุบเสือป่าแล้ว ไปกัน
ไปกันเลย เย้ ไปดูกันว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ